สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องอะไรคะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ขออีกทีดิ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปสิงคโปร์
ไปสิงคโปร์เหรอคะ น้องฟ้าเคยไปยัง ยังไม่เคยไปเลยใช่ไหมคะ แล้วพี่เฟิร์สเคยไปยัง
เคยไปแล้ว
เคยไปแล้ว นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
สอง
อ๋อ ครั้งที่2พี่เฟิร์สแล้วนะคะ ตอนสมัยนู้นพี่เฟิร์สยังเด็กๆอยู่เลยใช่ไหมคะ
ประมาณเท่าฟ้าแหละตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่ ก็ตอนนี้เรากำลังเช็คอินอยู่นะคะ ก็ รอค่ะ รอสมาชิก รอบนี้เราไปทั้งหมด 11 คนนะคะพี่เฟิร์ส แล้วก็ไปอะไรกันคะ ไปกันเองด้วยใช่ปะ
ไปเองเลย
โอ้โห เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่านะคะคะ ตอนนี้รออะไรทำรออะไรอยู่คะ
ค่ะ รอขึ้นบิน
รอขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ แล้วเห็นเครื่องบินเราหรือยังคะ
เห็นแล้วนั่นไง
พี่เฟิร์สเห็นไหมคะพี่เฟิร์ส เห็นไหมคะ นั่นนะคะ เครื่องบินของเรานะคะ ก็คือเครื่องบิน Jetstar นะคะ ที่เราจะบินไป สู่ประเทศสิงคโปร์กันใช่ไหมคะน้องเฟิร์ส
ใช่ครับ
ว้าย
พร้อมไหมเนี่ย
พร้อม
ใครพร้อม
นก
พร้อมยังไง
พร้อมมากเลย
พร้อมมากเลย
ไม่ได้โกหกนะ
ไม่ได้โกหกเหรอน้องฟ้าอยากไปเที่ยวปะ
ฮะ
อยากไปเที่ยวไหม
อยากไปเที่ยวสิงคโปร์
อยากไปเที่ยวสิงคโปร์เหรอ แล้วฟ้าจะดื้อเปล่า จริงเหรอ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็รอขึ้นเครื่องกันนะคะ แล้วก็เดินทางประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็จะถึงที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวพอถึงแล้วเราจะ ถ่ายคลิปอีกทีนึงนะคะ พี่เฟิร์นนะ บ๊ายบาย ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ landing แล้วนะคะ น้องๆเห็นอะไรไหมคะ สิงคโปร์เนี่ยเป็นเมืองของการขนส่งนะคะ เป็น hub ของการขนส่ง จะมีเรือขนส่งค่อนข้างเยอะมากนะคะ ที่จะเข้าเทียบท่าที่สิงคโปร์นะคะ เรือบางลำก็จะอาจจะ transit เพื่อจะไปต่ออีกประเทศหนึ่งนะคะ เรือเยอะจริงๆค่ะ
What? Going?
โอ้โห น้องๆ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านน้ำตกนะคะ เราจะผ่านน้ำตกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่น้ำตกกันอีกรอบนึงนะคะ พร้อมไหมคะสมาชิก
พร้อมค่ะ
ค่ะ สำหรับการเดินทางของเรานะคะ กลุ่มเราก็ไปซื้อบัตร Singapore Tourist Pass นะคะ ก็จะมีหลายราคาเนอะ จะมีฟรี1วัน ฟรี3วัน ฟรี2วันนะคะ ตามราคานี้นะคะ ตอนนี้ก็จากเมื่อก่อน30 เหรียญก็ตอนนี้เป็น34เหรียญแล้วนะคะ น้องๆ ก็จะมี มัดจำ10เหรียญด้วยนะคะ นั่งฟรี3วันค่ะ LRT MRT แล้วก็รถบัสนะคะ อันนี้ไปหาซื้อได้ที่ไหนนะพี่เฟิร์ส ชั้นใต้ดิน MRT ใช่ป่ะ
ใต้ดินของ MRT
ใช่ ก็สามารถไปซื้อได้เลยนะคะ เขารับเฉพาะอะไรคะ
เงินสด
รับเฉพาะเงินสดนะคะ ตอนไปคืนก็จะได้เงินคืนเท่าไหร่คะ
10 เหรียญ
ใช่ใช่ก็อันนี้แม่ว่าโอเคเลยเนาะ เพราะว่าเราคงต้องนั่งกันอีกเยอะใช่ป่ะเฟิร์ส คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ โอเค โอเคฟ้าขา ตอนนี้ถึงอะไรแล้วคะ ถึงที่น้ำอะไร ถึงที่น้ำตกแล้วใช่ไหม
ใช่
สวยไหมสวยไหม ว้าว น้องคะดูสิคะ
อยากไปว่ายน้ำ
ว้าว ตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2เพื่อจะไปถ่ายรูปกันนะคะ โอเค ที่นี่นะคะ เขาจะค่อนข้างเน้นเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนิดนึงนะคะ สวยไหมคะน้องๆ ให้ดูบรรยากาศข้างๆก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปหาข้าวกินกันก่อนนะคะ ทุกจุดของมุมนี้ก็จะเป็นมุมของการถ่ายรูปนะคะ ทุกคนก็สามารถถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ แล้วจะลงไปดูข้างล่างกันว่า เอ๊ะ มันมีอะไรข้างล่างบ้างคะ จากข้างบนลงมาก็จะเป็นข้างล่างนี้นะคะ ว้าว จริงๆเขาก็จะมีกระจกกั้นค่ะ หลอกตาเราเฉยๆ พี่เบิร์ดครับ มาเที่ยวครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ รีวิวหน่อย รีวิวหน่อย
ก็ สนุก
การมาเที่ยวเองที่สิงคโปร์เดินทางเอง
มาเองพูดเองคุยเอง
พูดเอง คุยเอง สื่อสารเอง หาที่พักเอง หาที่เที่ยวเอง ซื้อตั๋วล่วงหน้า เป็นไงบ้างครับทริปนี้
วางแผนนานนะ
<laughs>
วางแต่เดือนมีนาถึงปุ๊บแบบมันไม่ได้นานหรอกแต่ก็แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมา
เออ แล้วพี่เฟิร์สรู้สึกไงบ้างว่ามันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งใช่ป่ะ ของการมาเที่ยวใช่ไหม แล้วสิงคโปร์เป็นไงบ้างพี่เฟิร์ส ก็สนุกดี
แต่ร้อนนึง
จริงๆอากาศบ้านเขากับบ้านเราไม่ได้ต่างกันพี่เฟิร์ส ฉะนั้นมันก็อารมณ์คล้ายๆบ้านเรานิดนึง แต่อาหารการกินก็จะต่างกับเรานิดนึงเนาะ ไป เราฝากคลิปนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะ ทำให้น้องๆดูค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อย่าลืมกด อย่าลืมกด sub แชร์ไลค์ที่ช่องฟ้าแบบด้วยนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย เราจะจบกันที่คลิปของน้ำตกนี้นะคะ น้องๆ น้ำตกในห้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ